เข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ช่อง Natty ที พี แอล เอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแนทเช่นเคยนะคะที่ร้าน Siam TPL Maxshop นะคะ ร้านของแนทตั้งอยู่ที่แถวบริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ลูกค้านัดมาใส่แม็กและยางค่ะ ล้อแม็กนะคะ ของคุณลูกค้าจะเป็นล้อ Lenso แท้ค่ะ ส่งทำสีนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วลูกค้า request ว่าขอหยอดแดงค่ะ เดี๋ยวเราพาชมว่าล้อตอนนี้มีหน้าตายังไง แล้วก็จะได้รู้จะได้ดูชมด้วยนะคะว่า งานซ่อมงานทำสีของร้านเราเป็นแบบไหนนะคะ คุณค่าควรค่าแก่การแบบซ่อมหรือเปล่า เดี๋ยวพามาชมค่ะ นี่เลยล้อทำสีแล้วก็แบบหยอดแดงอะแกสวยมากค่ะ สวยมาก Lenso นี่แจ่มๆล้อแท้นะคะ สีแดง เอ่อสีดำหยอดแดงแบบนี้สวยๆ งานเนียนมากเลยทั้งสี่วงนะคะ วันนี้ลูกค้านัดมาติดตั้งพร้อมยางโตโย Open Country Rt ตัวยอดฮิตของเรานะคะ นี่ เดิมๆแบบนี้จ้าแบบนี้ ตอนที่เราส่งซ่อมทำสีให้ลูกค้าเนี่ยเราจะมีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ ติดตั้งไปแบบนี้เลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะมีรถใช้หรือเปล่านะคะ ทางร้านดูแลให้ค่ะ แล้วเดี๋ยวใส่แล้วเป็นยังไงนะคะ รอติดตามชมนะ โอเค และนี่ก็คือรถไททันนะคะ ที่มาเปลี่ยนล้อ ไม่ใช่เปลี่ยนล้อสิ มาส่งล้อทำสีนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ Lenso ขนาดขอบ สิบแปด หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ เป็นออฟเซ็ตศูนย์นะคะ ตัวนี้ทำสีดำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ขอหยอดแดงเพิ่มขึ้นมา ดูงานนะคะ แล้วก็รัดกับยางโตโย Open Country Rt ค่ะ ลายโหดๆแบบนี้เลย ใครต้องการใครหาอยู่นะคะ ที่ร้าน Siam TPL Maxshop มีนะ แล้วก็ด้วยฝาปิดดุมสวยๆ สีแดงสดใส รับกับแม็กสุดๆ แบบนี้ เป็นตา Siam TPL Maxshop นะคะ ส่วนตัวหนังสือสีฟ้าตัวนี้เดี๋ยวพอล้างออกนะคะ ก็จะกลายเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ติดตั้งโช้คค่ะ Aztexforce นะ ติดตั้งโช้ค Aztexforce ทั้งหน้าหลังนะคะ นี่ Aztexforce ตัวนี้สามารถปรับระดับความนุ่มหนึบได้ทั้งหมด เก้า ระดับนะคะ มุดปรับตรงนี้ได้เลยนะ กำลังติดตั้งโช้คหน้าอยู่นะคะ เปลี่ยนโช้ค Aztexforce ไปรับรองได้ความนุ่มหนึบเพิ่มขึ้น สมรรถนะการขับขี่ดีขึ้นอย่างแน่นอน นึกจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยาง ซ่อมช่วงล่าง เปลี่ยนโช้คอัพ อัปเกรดโช้คอัพและช่วงล่าง นึกถึงร้าน Siam TPL Maxshop นะคะ ร้านอยู่ใกล้บริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะ